เด็ก Gen Y กับเด็ก Gen Z ใครจะรู้จักอนิเมะมากกว่ากัน สี่สิบห้า วิ เริ่ม
โดเรมอน โปเกมอน
นารูโตะ
Demon Slayer
Attack on Titan
จูจูสึไคเซ็น
บูล็อก
อินาซึมะอีเลเว่น
เออ
เออ เกิดมาที่ไม่ส
ซึบาสะ
ภาษาโอ้ย
สรามสราม
บุเอ้ยอะสลามสลาม
อะไรอะเร็ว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 
ดิจิมอน
โปเกมอน
เอาไปแล้วเอาไป
เอาไปแล้วโปเกมอน
ไปแล้วเหรอตอนไหนวะ
แล้ว
อิปโปอิปโป
อิปโป้เออ
อาราเล่ โอ้
ชาแมนคิง
พาวเวอร์พับเกิล
โจโจ้
ยืนสึ
เดี๋ยว Powerpuff Girls เป็นอนิเมะตรงไหนวะ
ยืน ยืนสึเซน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออบีด
บีด
ดราก้อนบอล
อ่า
อะไรที่กูไม่ได้ตอบเลย
ไอ้นั่นอะ ต่อ
ไฟกี้
เมื่อกี้ผมพูดวันพีครับ รู้มือครับเราเราเร็วครับ
เมื่อกี้ตอบอะไร
มันโดนเหลี่ยม
ใครชนะวะ
วันพีวันพีไง
ตอบก่อน
ตอนที่เขาส่งมาแล้วเราพูดวันพีเราส่งกลับไปเลย
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องกูชนะ